คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าปู่เขียนดินนะครับผมครับวันนี้เราจะมาย้ำโค้งสุดท้ายกับหลวงปู่กันนะครับเนาะครับหลังจากที่ ต่องวดไปแล้วนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับ FC ครับ นะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไป สอบถามแนวทางนะครับจากปู่เขียนดินกันครับว่าปู่นิมิตฝันตัวไหนบ้าง4งวดมาแล้วนะครับสำหรับปู่เขียนดินเนาะ ครับไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ค่ะปูโค้งสุดท้ายค่ะ ปูฝันดีบ่ค่ะ
ไปซื้อของหนองหาน เขาเจ้าเอิ้นปู่มัด มีร้านหนึ่งไปซื้อ
ครับ
พระอาจารย์นี่แหละมีร้านนี่แหละไปเที่ยวเขาดูอยู่
โอ้
เอิ้นปู่มันเฒ่าด้วย
ต้องเรียกพระอาจารย์ โอ้
เอิ้นอาจารย์มันหนุ่มขึ้นด้วย
โอ้ครับผม ครับ
มันสิซื้อตัวได้มันเต็มหมดหรอ
เต็มหมดแล้วเหรอครับปู่
พวกเจ้าบ้าน
เตรียมเราบ่ปู
เช็คเบิ่งเลขติ
ไปนอ
มีนิมิตฝัน ต่อไอ้โค้งสุดท้ายไหมครับปู่ครับ
นี่มันดิ แม่นบ่ล่ะ
ฝันว่าจังไหนครับปู่
ฝันมือบุญเบิกบ้านแล้วมันชิน
เดี๋ยวใกล้ๆกัน
ผู้หญิงมาบอกแล้วมันสิ บอกตัวเดียวนี่
มาบอกเลยเหรอครับ
เออ มันหลายคนนี่แหละแต่ว่าบอกผู้หนึ่ง บ่ทันไปซื้อหรอกล่ะ
ครับ
คิดว่ามันสิบ่เต็มมันก็สิบ่เฝ้าไปซื้อมันสิเต็มก็บ่จัก มันสิหมดก็บ่จักกัน
เป็นผีเหรอครับปู่
ไม่ ในความฝันก็เป็นคนนี่แหล้ว
เป็นคนป่ะ
ผีเขาก็เป็นคนตัวบ้าแต่เป็นผีมากกว่าก็ลุกแล่น
มาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับปู่
บอกเป็นตัวละ ถึงเป็นเสียงความถึงเป็นตัวความมันละ
โอ้
ที่เขาไอ้ว่าคือมาตัวกันนี่ก็
เอาเด็กปูกับเขาหลายงวดแล้วเด้ค่ะ
โอ้ไม่4งวดแล้วเหรอครับปู่
นะ
แม่น
4-5 งวดแล้วมั้งครับเลขปู่นี่
เด็กปูเขาดูช่วงนี้
มันก็เขาดอกมันบ่ได้ซื้อเด้
บัดคือว่าไปเฮ็ดอ่างขันน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์เป็นจั่งใดปู
มดมันนั่น ผู้สมที่เราไปเฮ็ด เบิ่งมันควรอยู่ดอก แต่ที่ว่าตัวใดเว้ย
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ไสอยู่อัน
อยู่กลางบ้าน เขามาเป็นนั่นผู้ละคนเหมือนว่าเก้าผู้ละคนว่าหกนี่ผู้ละคนว่าสามนี่เนี่ย
อืม
เบิ่งบ่คือกัน
แล้วปู่เห็นเป็นตัวไหนครับ
เขาเบิ่งแล้วข่อยเนาะว่ามันนั่น เขาเจ้าเฮ็ดก็บ่เบิ่งเลย
อื
ปู่ว่ามันอันตัวใดค่ะปู่
ม
เลขที่ปู่ปล่อยมา
ไม่ 0990เต็มหมดตัว1991 2992 ว่านั่น
อืม
เต็มหมดแล้ว
9779เต็มหมด
อืม
ก็เบิ่งบ่6886เอง อยู่
68นี่
อืม
เต็มน้ำก้นรถ
เต็มไปปู่
ตัวไหนปู่
เอาพวกเจ้า
6886เหรอครับ อ
ปู่ล่ะเขียนให้มื้อืนั้น
ม
ก็มาฝันตัวนี้ล่ะนี่
ปู่ล่ะเขียนให้มื้อนั้น
68นี่แหละครับปู่
ว่าเนี่ย
18ก็ปู่เป็นคนเขียนให้ครับ
ผู้หญิงมาบอกเลข18 18ยากกว่ามันเป็นตัวสีดำ
โอ้ที่ว่ามาบอกตัวเดียวนี่คือ18บ่ปู่
จ้ะ ข่อย
อ้อ
ก็ไปเบิ่งเลขหมู่นี่มาแล้วล่ะ
เอาไหมครับปู่ เอาปะ
มันก็เขียนไปแล้วหรือว่าเขียนหลายตัวแต่ว่ามันก็ซ้ำตัวเก่าคือเก่า
โอ้
ตัวเก่าแม่นบ่
ต้น
โอ้ตัวเก่า
ค่ะปู่
ก็ตอนตัวฝันไหม18
ที่ว่าตัวเดียวมาบอกนี่คือ18
ที่ว่าผีมาเขียนมาบอกนี่คือ18 ตัวเดียวเหรอครับปู่
จำ
18มัน 18ทั้งเดียวไปซื้อตัวอื่นไว้แล้วซั่นดอก
อืม
เออ
เลยย่างไปเบิ่งอัน เสียงอยู่วังหนึ่งเด้
ครับ
ถ้าตัวเลขอยู่วังหนึ่งเด้
อืม
อืม
เท่ากันเดียวกันล่ะนี่เป็นตัวสีดำ
อืมหันเป็นตัวสีดำ
อืม
แต่ว่าอันผู้มาผู้หญิงที่ว่ามาบอกนี่คือ18
เขาเจ้ามาหลายคนล่ะแต่บุ้มนี่มื้อวันศีล
โอ้
เบิกบ้านน่ะ
ครับ
ก็เลยมาฝัน เลข18นั่นเด้ว่าซั่น
อื
เดี๋ยวไปเบิ่งอันเห็นอยู่
ม
ครับ
เป็นสีดำ
แต่ว่าก็บ่ทันเต็มเด้
เป็นตัวสีดำเลยเหรอครับปู่
ตัวสีดำแต่บ่เป็นสีแดงเด้
โอ้
แล้วก็ฝันซ้ำนั่นล่ะ
แต่ว่าปู่บ่ทันได้ไปดึงลอตเตอรี่
เออ
ว่าบ่ดังดอกมั้งตัวนี้ถึงสิดังอยู่บ่พี่น้อง
ไม่ถ้า19มุ่นนี่เต็มหมด <laughs> บ่แน่ละ
19 มันดังเลยปู่
เขาก็สิเบียดไปอยู่นี่
อ้าว
อืม
มันเข้ากันละแท้
ที่จริงก็แม่นเจตนาสิเป็นนั่นดอกเจตนาเบิ่งอันใดมันดังมาแน่จังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
มันดังมา ไปโทบกัน29นั่นเต็มอีก
29นี่มาจากไหนครับปู่ครับ
จัก คิดว่ามักนี่ยังไปหรือบ่มีหรอ
อืม โอ้
อืม
มาจะไสก็ถาม จักมาไสแล้วผู้ขายว่า
29 มีไหมเบิกทรัพย์ได้ลงให้ปู่ไหม
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
อืม29นี่คือ
บ่มีบ่ได้อันนั้นมาหลังนี้
บ่มีแล้วปู่เอามาแต่ไสค่ะ29
บ่มี นี่สองโกยมาถึงนี่
มักบ่ปู่
ฮะ
มักเหรอครับ
คือว่าสิมักแล้วบัดนี้ไปเบิ่ง0990เต็มได้จังไดนั่น 1991เต็ม
ครับ อ่า
2992เต็ม
อืม
แล้วก็9779 มันมาจังในเลขมื้อนี่ซั่นดอก แต่ว่ามาไปเบิ่งมาแล้วมาฝันนี่บัดนี้
ครับ
อันผู้หญิงบอกกัน18
18ตัวเดียว
อืม
โอ้ เม็ดเดียวเลย
ไม่
นี่เนาะปู่ ฝันเลยค่ะ29นี่มักแต่ว่ามันเต็มบ่ค่ะ
แต่ว่า เนี่ย ตัวนึงตัวไปมัก
ตัวนี้ก็มัก
ตัวมักตัวนี้
อืม
29มันเต็ม
29มันเต็มเหรอครับปู่
ถ้า90มันเต็มเนาะมาใส่สัก คิดเอาง่ายๆ
90 โอ้ดังปู่
อืม
นะ
ดัง90งวดนี้แปลกเลขดัง1990กะงวดที่แล้วต้องซื้อบ่ได้นี่ งวดที่แล้วซื้อคัก
เจ้าทวงเงินนี่แต่มือนั้นนะกูเขียนเลยกินกูเขียน
อืมจ้ะ
ครับ
78 เนี่ย
เขียนใส่ดินนะปู่มือ
เขียนเราเลยว่ามันแม่นหนึ่งแม่นเจ็ดพวกเจ้าว่ามันบ่ล่ะ
ครับ
อืม
มันเจ็ดก็เขียน ถ้าว่าฟังฝันอีกที
ปู่เขียน78มันก็คล้ายๆ1ก็เลยถามมันเลข7หรือเลข1นะปู่
วันนี้มือวัดศีลนั่นมานอนฝันอีกผู้ยิ่งดอก
ครับ เออ เออ
ผู้ยิ่งอวกมาหลายเด้
โอ้
แต่ผู้บอกบอกผู้เดียว
ครับ ฝันเห็นผู้หญิงเนี่ยเต็มวัดเลยเหรอครับปู่
มันก็เจ้าไล่ในบ้านเด้
ครับ
ไล่แล้วก็ มาพี่ควันดอก
แล้วผู้หญิงก็เลยมาเขียนเลขให้ปู่เลย18 บอกเลย
บอก แต่ว่าบอกแล้วยากเลยบางคนไปเห็นตัวเลขน้ำ
แต่ตัวสีดำเหรอครับ
สีดำ
118นะครับเม็ดเดียวเลยนะปู่เนาะ
อืม
อันนี้ฝันเด่น
ฝันนะครับเป็นนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับผม18 ตัวเดียว
แต่ว่าตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิอั้นบ่อั้นเนาะ
ตัว18เลยดิ
จ้ะ
สงสัยอยู่หรอกเลย
แต่ว่า19กับ90นี่เขาเจ้าว่าอั้นเนี่ย
คืองวดว่า90
19ซื้อไม่ได้ก็ซื้อ18นะปู่เนาะ ซื้อลง <laughs> ให้มันอั้นนะ
แต่ฝันมา หลายมือนะบ่ได้ไปเบิ่ง แต่กี้บัก90ก็เบิ่งสิละ
ครับ
อืม
งวดผ่านมา ไม่กูหาซื้อลอตเตอรี่เอา ลอตเตอรี่ก็หมด
<laughs>
บ่ได้
หาซื้อไม่ได้เลยเหรอครับปู่
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะชอบกดไลค์กดแชร์เนาะ
ก็เบิ่งแต่อันตุเตียจับล้ออย่างนั้น
ครับ
ค่ะเนาะ
09 06ไปซ้ำอีกก็09 06อยู่เนี่ย
ตัวเดิมนี่แหละครับปู่ อ๋อ
เรียกมาโอ้ยว่า
พ่
นานก็
อเตี้ยแกซื้อตัวไหนครับปู่ครับ
ซื้อน้ำกันนี่ละ
งวดนี้ ด้วยกันนี่แหละครับ
ถือซุงวดเด้พอเตี้ยนี่
งวดโอ้ทำไมนั่น แล้วเราไปบาอยู่งวดผ่านมาเราบ่กลับซื้อเด้งวดบักกัน1617
อืม ครับ
เราก็ไปซื้อ26เราบ่ไล่น่ะ
อืม
เอ๊ะมันนี่ไปนำกันเราซื้อตัวนี้เนาะ
พอเตี้ยนี่จะซื้อเลข
นี่ก็เป็นแนวทางนะปู่เนาะเป็นความฝันนะปู่เนาะปู่เขียนดินนะครับ
ฝัน ก็ว่ากับบุญไผบุญมันอยู่เด้
ครับผม
เพราะแม่นว่าสิบอกแล้วสิกลับแก้มเด้
เราก็ไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกนะปู่เนาะเป็นแค่ความฝันนะครับปู่ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ FC ครับ
บอกสู่ฟัง
ฝันแบบไหนก็ปู่ก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะ คือวันนี้ได้เดินทางมาหาปู่นะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
แต่ว่าอัน ทุเตียแล้วว่าสิซื้อน้ำเป็น18
18เหรอครับปู่
เรา
มาบอกคักเนาะ
ไปน้ำกันวันเราซื้อตัว เราให้เบิ่งก็จำบ่ได้
อืม
ถ้า98เอาตัวหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
ดูแต่แม่นแม่นจริงครับปู่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ FC